น้องๆจะเห็นว่ามีคำว่า想กับคำว่าปู้คำว่าเฉียงกับคำว่าปู้นะคะ มันสามารถแต่งเป็นประโยคคำถามได้ค่ะ มันสามารถแต่งเป็นประโยคคำถามได้ค่ะ ดูประโยคแรกกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาเรียนภาษาจีนกับพี่ออมดาวกันนะคะ ต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วค่ะ สัปดาห์ที่แล้วพี่ออมดาวเสนอให้คำว่าเฉียง เสนอคำว่าเฉียง เฉียงนะคะ พี่ออมดาวทบทวนให้อย่างรวดเร็วค่ะ แปลได้สามความหมายคือคิดว่าคิดถึงและอยาก อันนี้นะคะ เป็นตัวอย่างรูปประโยค ถ้าน้องๆคนไหนนะคะ ไม่ทันสามารถย้อน ดูคลิปของพี่ออมดาวในเพจพี่ออมดาวภาษาจีนภาษาอังกฤษออนไลน์ได้นะคะ และ ในโครงสร้างที่สามที่แปลว่าอยาก พี่ออมดาวมีคำว่าปู้ให้นะคะ ครั้งที่แล้วว่า ถ้าไม่อยากทำอะไรหรือไม่อยากไปไหน อันนี้นะคะ ในตัวอย่างประโยคว่า ถ้าสมมุติว่าฉันไม่อยากไปฮ่องกง我不想去香港อันนี้ตัวอย่างประโยคเฉยๆนะคะ คราวนี้ค่ะ ในคำนี้นะคะ น้องๆจะเห็นว่ามีคำว่า想กับคำว่าปู้คำว่าเฉียงกับคำว่าปู้นะคะ มันสามารถแต่งเป็นประโยคคำถามได้ค่ะ มันสามารถแต่งเป็นประโยคคำถามได้ค่ะ ดูประโยคแรกกันเลยค่ะ你想不想吃哈密瓜คำศัพท์พวกนี้นะคะ สีเขียวอันนี้นะคะ พี่ออมดาวแบ่งสีไว้ให้ สีเขียวนี้คือคำศัพท์คำนามนะคะ คำนามอะไรก็ได้นะคะ คำพวกนี้คือพี่ออมดาวเคยสอนแล้ว ก็เลยนำมาแต่งประโยคให้ดูนะคะ และสีเหลืองค่ะ คือคำกริยานะคะ มีพินอินให้นะคะ อันนี้พี่ออมดาวแบ่งเป็นสีให้ จะได้รู้ว่าตรงไหนมันคือตำแหน่งตรงไหนนะคะ ข้อหนึ่งค่ะ你想不想吃哈密瓜และคำถามมันก็ต้องเติม question mark นะคะ เครื่องหมายคำถาม你想不想吃哈密瓜แปลว่าคุณอยากทาน ฮามิกวาคือแคนตาลูปนะคะ คุณอยากทานแคนตาลูปหรือไม่ อันนี้พี่ออมดาวแปลให้ตรงตัวเลยนะคะ ว่าคุณอยากทานแคนตาลูปหรือไม่ ถ้าอยากทานก็คือตอบว่า想จุดจุดจุดในที่นี้คือ สมมุติว่าเขาอยากเขาถามว่าอยากทานไหม ก็คือตอบ想吃你想吃你想不想吃哈密瓜เราบอกว่าเราอยากทานแคนตาลูปแล้วก็ตอบว่า我想吃哈密瓜ถ้าไม่อยากทานก็คือ我不想吃哈密瓜แบบนี้นะคะ ทุกประโยคเลย ด้านหลังคำว่า想เปลี่ยนเป็นอย่างอื่นได้ค่ะ ตรงตามโครงสร้างภาษาไทยเลยนะคะ ตรงตามโครงสร้างภาษาไทยเลยไม่มีอะไร ที่ซับซ้อนนะคะ คุณอยากจะซื้อไหม你想不想买手提包คุณอยากจะซื้อกระเป๋าถือไหม手提包นะคะ แปลว่า handbag handbag คือกระเป๋าถือผู้หญิงนะคะ手提包手คือมือค่ะ提คือถือ手提包คือกระเป๋าถือนะคะ买你想不想买香水你想不想买香水卖แปลว่าซื้อนะคะ พี่ออมดาวเคยบอกแล้วเนาะ เคยให้เทคนิคในการจำไปแล้วว่าหมายกับไม่มันแตกต่างกันยังไง สำหรับเทคนิคส่วนตัวของพี่ออมดาวนะคะคำว่าไม่นะคะ ที่แปลว่าขายเนี่ย ขายเราต้องอยากได้กำไรกลับมาใช่ไหมคะ ดังนั้น ข้างบนไม่เนี่ยมันจะมีเครื่องหมายบวก พี่ออมดาวขอใช้คำว่าเครื่องหมายบวกนะคะ เป็นการเข้าใจง่ายๆนะ และหมาย หมายแปลว่าซื้อ ซื้อเนี่ยเราต้องจ่ายตังค์ออกไป ดังนั้นเราจะไม่มีเงินกลับมานะคะ ข้างบนตรงนี้ก็เลยจะไม่มีเครื่องหมายอะไรเลย อันนี้เป็นการเทคนิคในการจำนะคะ ส่วนตัวสำหรับพี่ออมดาวนะคะ และข้อสุดท้ายค่ะ你想不想去香港你想不想去香港คุณอยากจะไปฮ่องกงไหม อันนี้นะคะ พี่ออมดาวจะบอกว่าโครงสร้างนี้ค่ะ มันแต่งประโยคได้หลายอย่างนะคะ ตรงนี้คือคำกริยาที่น้องๆสามารถเปลี่ยนเป็นคำอื่นได้ค่ะ และคำนามตรงนี้นะคะ เปลี่ยนเป็นอย่างอื่นได้นะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างประโยคเฉยๆนะคะ你想不想ว่าคุณอยากจะทำ จุดๆๆนี่นะคะ ตรงนี้เนาะไหม และมันมีอีกโครงสร้างประโยคนึงค่ะ มันมีอีกโครงสร้างประโยคนึงที่ถามได้เหมือนกันนะคะ พี่ออมดาวเคยสอนไปโครงสร้างหนึ่งว่า สมมติว่าถามว่าคุณชอบ จุดๆๆไหม คืออะไรนะคะ你喜欢เช่น สมมติว่าคุณชอบทาน ฮามี่กวาแคนตาลูปไหม ก็คือ你喜欢吃哈密瓜吗เติมมาเข้าไปข้างหลัง จำได้ไหมคะ ถ้าจำไม่ได้ เข้าไปย้อนดูคลิปในเพจของพี่ออมดาวนะคะ ถ้าจำไม่ได้กลับไปย้อนดูนะคะ พี่ออมดาวลงไว้ให้แล้วนะคะ อันนี้ถามได้เหมือนกัน จากเปลี่ยนจากฉีฮวนเป็น你想คุณอยากจะทานฮามิกวาไหม อันนี้เป็นรูปแบบที่สองประโยคนะคะ你想吃哈密瓜吗你想吃哈密瓜吗เติมคำว่ามาเข้าไปข้างหลัง พี่ออมดาวได้แปลให้เป็นสอง รูปแบบคือ คุณ อยากทานแคนตาลูปไหม อันนี้นะคะ ข้างหลังมันก็เลยจะเติมคำว่ามา ข้างหลังมันเลยจะเติมคำว่ามา แต่ถ้ามีคำว่าปู้อยู่ตรงกลางตรงนี้เป็นรูปแบบประโยคคำถามนะคะ พี่ออมดาวเคยแปลให้ที่แตกต่างกันว่า คุณอยากจะทาน คุณอยากจะทานแคนตาลูปหรือไม่ พี่ออมดาวขออนุญาตแปลให้แตกต่างนะคะ เพื่อความเข้าใจว่าหรือไม่กับไหม ใช้ตรงตามภาษาไทยค่ะ น้องๆจะได้ไม่ต้องไปจำมากว่าเอ้ยข้างหลังตรงเนี้ยจะต้องเติม question mark หรือเติมมา ถ้าหรือไม่ เห็นไหม ถ้าคำว่าหรือไม่ ข้างหลังจะเป็นเครื่องหมายคำถามทันที จะไม่มีว่าหรือไม่ไหม เห็นไหมคะ ภาษาไทยเราจะไม่พูดซ้ำสอง จะไม่พูดว่าคุณอยากจะทานแคนตาลูปหรือไม่ ไหม ไม่มีเด็ดขาด จะมีแค่ว่าคุณอยากจะทานแคนตาลูปหรือไม่นะคะ เป็น想不想ถ้าคุณอยากจะทานแคนตาลูปไหมก็คือ你想吃哈密瓜吗เห็นไหมคะ ข้างหลังคือมา ถ้าน้องๆคนไหนนะคะ มีคำถามสงสัยเกี่ยวกับโครงสร้างประโยคนี้นะคะ หรือว่ามีข้อเสนอแนะอะไรมาแลกเปลี่ยนกันนะคะ สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปของพี่ออมดาวได้เลยค่ะ หรือว่าจะ inbox เข้ามาในเพจของพี่ออมดาวได้นะคะสำหรับสัปดาห์นี้ก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะ 谢谢再见ค่ะทุกๆคน。